สวัสดีครับ พบกับ channel ของ KGS RANCH พลศรีฟาร์ม ELI สี่ร้อย KF27 POLLED Smoke หนึ่งสี่เก้า Shaka Zulu อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มิสเตอร์ ซี ซี ELI สี่ร้อยทับหนึ่งหรือเจ้า ELI เขาเกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสิบเอ็ด สังกัด วาย แซด สันติฟาร์ม จังหวัดนครราชสีมา สายพันธุกรรมของ ELI สี่ร้อยทับหนึ่งมีดังนี้ สายทางพ่อ พ่อคือ เอช เค Toxon สี่สองหกทับสี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในตำนานบรรพบุรุษวัวแดง สายทางแม่ แม่คือมิส ซี ซี เฟดหนึ่งเก้าสามทับหก มาจากสายของวินเชสเตอร์แบ็กนัม เก้าเก้าเก้าทับสาม ค่า อี พี ดี ของ ELI สี่ร้อยทับหนึ่ง น้ำหนักแรกคลอดมีค่า สองจุดเจ็ด มีค่าน้ำหนักแรกคลอดอยู่ในระดับปานกลาง น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า สิบหกจุดเจ็ด น้ำหนักเมื่ออายุครบ หนึ่ง ปีมีค่า สามสิบเอ็ดจุดสาม และค่าน้ำนมมีค่า สี่จุดแปด เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนค่า ดี โอ ซี หรือค่าความเชื่องมีค่าน้อยมาก ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของ ELI สี่ร้อยทับหนึ่ง ELI สี่ร้อยทับหนึ่ง เขาเป็นวัวที่มีความจุของกล้ามเนื้อมาก ลำตัวหนา ลึก ยาว เส้นหลังตรงขนานกับพื้นท้อง และเป็นพ่อพันธุ์ที่มีสีเข้มจัด แต่ปัจจุบัน ELI สี่ร้อยทับหนึ่ง เขาได้เสียชีวิตลงแล้ว ราคาน้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่ดอลลาร์ประมาณ สามพัน บาท และมีราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง KF27 เขาเกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสิบสี่ เป็นพ่อพันธุ์ในสังกัด เคบาฟาร์ม ประเทศสหรัฐอเมริกาและมีการนำน้ำเชื้อเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย สายพันธุกรรมของ KF27 มีดังนี้ สายทางพ่อ พ่อคือ มิสเตอร์ ซี ซี คาสิโนวา ห้าร้อยทับศูนย์ ส่วนปู่คือ มิสเตอร์ เค ซี ปยาโซ ห้าสิบทับศูนย์ สายทางแม่ของ KF27 แม่คือ เค เอฟ มิสเซียล่า Success หนึ่งเจ็ดเจ็ด ซึ่งมาจาก เค เอฟ พอจนี่ Success สี่สิบทับศูนย์ ค่า อี พี ดี ของ เค เอฟ แดเดลคามิโน หรือ KF27 ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า สี่จุดหนึ่ง เป็นวัวที่มีค่าน้ำหนักแรกคลอดเยอะมาก จึงไม่เหมาะกับวัวสาว หรือวัวที่มีกระดูกเชิงกรานแคบ น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า ยี่สิบเจ็ด น้ำหนักเมื่ออายุครบ หนึ่ง ปีมีค่า สี่สิบเจ็ด และค่าน้ำนมมีค่า สี่จุดศูนย์ มีค่าน้ำนมอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนค่า ดี โอ ซี หรือค่าความเชื่องมีค่า หนึ่งจุดสี่สี่ มีค่าความเชื่องค่อนข้างน้อย จุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของ KF27 เป็นวัวพ่อพันธุ์ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของโครงสร้าง มีหนังที่หนา ชีดดี ไม่หย่อนยาน มีตะโหนกที่ใหญ่และสวย มีเม็ดสีที่เข้ม ราคาน้ำเชื้อแยกเพศอยู่ที่หลอดละประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท มิสเตอร์ MCC POLLED Smoke สิบสี่ทับเก้า เขาเกิดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า เป็นวัวที่มีผิวหนังดำสนิท และเป็นวัวที่ไม่มีเขาโดยกำเนิด พันธุกรรมของ POLLED Smoke สิบสี่ทับเก้า มีดังนี้ สายทางพ่อ พ่อคือโพนิโก หกสองหก ปู่คือซูว่าแคลส สองสองห้า พ่อและปู่เป็นวัวดำที่ไม่มีเขาโดยกำเนิด แม่คือ ที เอส อาร์ Jenny Tesco แปดเก้าทับห้า ซึ่งมาจากตาคือ เจ ดี เอช Rodrigo Manso แปดแปดสองทับเจ็ด ค่า อี พี ดี ของ มิสเตอร์ MCC POLLED Smoke สิบสี่ทับเก้า ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า สามจุดศูนย์ น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า ยี่สิบห้า น้ำหนักเมื่ออายุครบ หนึ่ง ปีมีค่า สี่สิบสอง และค่าน้ำนมมีค่า เจ็ดจุดศูนย์ มีค่าน้ำนมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนค่า ดี โอ ซี หรือค่าความเชื่องมีค่าน้อยมาก ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของ MCC POLLED Smoke สิบสี่ทับเก้า จุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของ MCC POLLED Smoke สิบสี่ทับเก้า เป็นวัวพ่อพันธุ์ที่มีเม็ดสีดำเข้มสนิท เป็นพันธุกรรมของวัวโพและมีความ smooth ของลำตัว ลำตัวมีความลึกกล้ามเนื้อหนา ราคาน้ำเชื้อรวมเพศอยู่ที่หลอดละประมาณ สองพันห้าร้อย บาท มิสเตอร์ ซี อาร์ Shaka Zulu เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับเจ็ด เขาเกิดวันที่ สาม กันยายน สองพันสิบเจ็ด สายพันธุกรรมของมิสเตอร์ Shaka Zulu เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับเจ็ด มีดังนี้ สายทางพ่อ พ่อคือ วี แอล Rojo Apache หนึ่งทับห้าศูนย์ ปู่คือ เค ซี Apache เจ็ดศูนย์เจ็ดทับสี่ แม่คือ ซี ที Miss Lady Lena Lio สิบสี่ทับสิบสาม ซึ่งมาจากตาคือ มิสเตอร์ Pasco แปดหนึ่งสอง ค่า อี พี ดี ของ ซี อาร์ Shaka Zulu เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับเจ็ด ค่าน้ำหนักแรกคลอดมีค่า หนึ่งจุดสอง เป็นวัวที่มีค่าน้ำหนักแรกคลอดน้อยมาก น้ำหนักเมื่อหย่านมมีค่า สิบหกจุดแปด น้ำหนักเมื่ออายุครบ หนึ่ง ปีมีค่า ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ และค่าน้ำนมมีค่า เจ็ดจุดเก้า เป็นวัวที่มีค่าน้ำนมอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ส่วนค่า ดี โอ ซี หรือค่าความเชื่องมีค่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ เป็นวัวที่มีค่าความเชื่องค่อนข้างน้อย ตัวอย่างผลงานการจ่ายลูกของมิสเตอร์ ซี อาร์ Shaka Zulu เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับเจ็ด สรุปจุดเด่นและราคาน้ำเชื้อของมิสเตอร์ ซี อาร์ Shaka Zulu เจ็ดเจ็ดเจ็ดทับเจ็ด เป็นวัวที่มีลำตัวยาว ลึก สามารถนำไปปรับแม่วัวที่มีช่วงตัวสั้น หน้าอกแคบ มีมัดกล้ามเนื้อดี เม็ดสีเข้มจัดจ้าน และเป็นวัวที่มีน้ำหนักแรกคลอดต่ำ จึงเหมาะกับวัวสาว หรือวัวที่มีไซส์ขนาดเล็ก ราคาน้ำเชื้อรวมเพศ อยู่ที่หลอดละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อีกหนึ่งช่องทางความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์กับเพจผสมเทียมสัตว์ กดติดตามได้ในช่องทาง Facebook และหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือท่านผู้ชมจะให้ผมรีวิววัวตัวไหนคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่าง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ